สิ่งที่เจอคือฮิปโปโปเตมัสด่านที่มีฮิปโปโปเตมัสออกมาแล้ว ตุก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 ไอเสียงรถออกไปดิ ตุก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  ตุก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 ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีไอภาพอะไรแปลกๆขึ้นมาหรือเปล่า ขออย่าเหมือนไอคลิปนั้นแล้วกันนะ ขออย่าเหมือนไอคลิปเมื่อกี้เลย ขอร้อง อย่ามีภาพแปลกๆเข้ามา ถ้ามีโดน แมว ตัวนี้โดนลูกเตะอาร์มสตรองแน่ อย่ามีนะ อย่ามีขอร้องขอร้อง อย่ามี มาดิ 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 มา เข้ามาดิ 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 เออ มันจะมีภาพอะไรแปลกๆมาหรือเปล่ายังไม่รู้ อย่ามีนะ อย่ามี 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 อย่ามีนะ อย่า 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 เย้ มา